ทุกๆนาที ที่อยู่เคียงข้างกันฉันและเธอ ทุกวินาทีฉันรู้อยู่ ทุกๆนาทีต่างมีความ สำคัญจะทำตอนนี้ ดีๆ ตราบที่เรายังคงมีกันจะไม่ว่าฝันไปแสนไกล ขอดูแลแค่นาทีนี้จนสุดใจ ไม่มีพรุ่งนี้ รักเราจะมีเพียงวันนี้รออยู่ ปล่อยวันพรุ่งนี้ ให้ฟ้านำทางต่อไป หน้าที่ของฉันแค่เพียงรักเธอวันนี้ทั้งหัวใจหน้าที่ของฉันแค่เพียงรักเธอวันนี้
ห้องสามสอง
ทั้งหัวใจ จะทำเวลาเท่าที่มี
9 8 7 6 5 4 3
มา
ทำไมเพิ่งมาเสียงดังตอนนี้
ไม่
ตอนแรกกำลังเอ็นอยู่
คือจะบอกว่าสองคนเนี้ยเนียนใช่นะ
แต่ไม่เชื่อดูอะไรที เสียใจมากเสียใจมากตอนแรกกับสองคนก็ได้แพ้
พอเถอะนะคะเอามาบอกว่าตอนนี้นะคะเป็นถึงเวลาที่หลายๆคนน่าจะรอคอยอยู่
อ่ะ
แต่ว่าก่อนที่จะส่งไปพบกับโชว์
ครับ
ถามนิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับมิวสิกวิดีโอตัวต่อไปแล้วกัน เพราะว่าแฟนคลับของช่องป๊อปเนี่ยรอคอยอยู่เลยว่าจะมีซิงเกิลไหนเป็นซิงเกิลต่อไปค่ะ
ซิงเกิลต่อไปนี้น่าจะปล่อยประมาณปลายพฤศจิกาอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในเพลงในอัลบั้มนี้แหละ
แต่ยังไม่บอก
ใครอยากฟังก็ไปซื้อมาก่อน
โอ้ เต็มมาฟังก่อนพอออกมาปุ๊บจะได้ร้องได้กันเลย
แต่ยังไม่แน่ใจว่าเป็นเพลงไหนครับ
ค่ะแล้ว
อ๋อครับ
ครับผม
ถ้าสำหรับใครที่อยากจะร้องตามมีแบบว่า VCD คาราโอเกะอะไรอย่างเงี้ยจะออก
เดี๋ยวช่องทางดาวน์โหลดอะไร
ดาวน์โหลดแล้วกันดาวน์โหลดได้ที่
ค่ะ
truemusic.com
ครับ
ค่ะ
นะครับครับผมหรือว่าใครอยากติดตามผลงานของ
ผม
Nat ก็ไปที่ Facebook Nat ก็ได้นะครับ
ค่ะ
facebook.com/nat.sakdathorn เลยครับ nat.sakdatyn ครับหรือ Twitter ก็นัทศักดาทรเลยครับ
นี่ นะ
ไฮไฟไฮไฟครับ
ไฮไฟไม่เล่นแล้ว <laughs> ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
เลิกไปแล้วเลิกไปแล้วนะอ่ะมาจะบอกว่ายังไงนะคะ
เออ
ICQ ไหม
สำหรับมีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนๆไหมสำหรับใครก็ตามที่แบบว่าอาจจะแบบชอบนะอยู่เงียบๆห่างๆและอาจจะยังไม่ได้เป็นเจ้าของอัลบั้มนี้
อ่าฮะ
ให้ฝากอัลบั้มนี้สักหน่อย
ก็ฝากกันอีกสักทีนะครับกับ 361 องศานัทศักดาทรนะครับเป็นอัลบั้มที่
ค่ะ
พูดจริงๆว่าตั้งใจทำมากๆนะครับแล้วก็ทุ่มทั้งแบบว่ากายและใจลงไปในอัลบั้มนี้จริงๆนะครับแล้วก็ถ้าใครซื้อมันเนี่ยก็รู้สึกขอบคุณจริงๆคือรู้สึกขอบคุณจริงๆนะเพราะรู้สึกว่าเขาเสียสละ
ค่ะ อยากจะมีส่วนร่วมอยากจะมีแบบ
เขาเรียกอะไร สตางค์เล็กๆน้อยๆเพื่อมาสนับสนุนสิ่งที่เราแบบว่า
ค่ะ
ตั้งใจทำออกมา
ทุ่มเทกับมันจริงๆอะครับใช้แบบ เกือบประมาณครึ่งปีอะครับ
นะ
เต็มที่กับมันมากๆ
นะคะอ่ะรักนัทจริงๆยังไงก็อย่าลืมในการอุดหนุนนะคะแล้วก็จะได้เป็นเหมือนทราบเรื่องราวแล้วก็ได้ใกล้ชิดกับพี่นัทศักดาทรของเรามากขึ้นละกันอ่ะแต่ว่าวันนี้เพลงที่จะมาโชว์
ครับ
เพลงอะไรครับ
เป็น acoustic version ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เป็น bonus track ที่อยู่ในอัลบั้มนี้ครับ
อ่า
ค่ะ
acoustic version ของเพลงไม่มีพรุ่งนี้
อ่ะนะโมว่าตอนนี้แฟนๆน่าจะอยากดูอย่างเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราสละที่ตรงนี้ให้กับพี่นัทเลยขอเสียงปรบมือ
ครับผม
ขอเสียงหน่อย
ดังให้กับพี่นัทค่ะ
ยังไม่ดังเลยครับขอดังๆอีกทีนึง
โอ้ ยเฮ้ย นุ่มจริง
ทุกวินาทีที่มีอยู่ ทุกๆนาที ที่อยู่เคียงข้างกันฉันและเธอทุกวินาทีฉันรู้อยู่ ทุกๆนาทีต่างมีความสำคัญจะทำตอนนี้ ดีๆตราบที่เรายังคงมีกันจะไม่มัวฝันไปแสนไกล ขอดูแลแค่นาทีนี้จนสุดใจ ไม่มีพรุ่งนี้รักเราจะมีเพียงวันนี้รออยู่ปล่อยวันพรุ่งนี้ ให้ฟ้านำทางต่อไป หน้าที่ของฉันแค่เพียงรักเธอวันนี้ทั้งหัวใจ จะทำเวลาเท่าที่มี ให้เป็นความทรงจำจากวันนี้ถึงจนวันตาย แค่ฉันยังกุมมือเธออยู่ แค่ฉันมีเธอให้กอดนอนทุกคืนก็ดีใจและแม้วันใดฉันไม่ตื่นโอ้ ฉันก็ไม่มีสักสิ่งใดให้เสียใจจะทำตอนนี้ ดีๆตราบที่เรายังคงมีกันจะไม่มัวฝันไปแสนไกล ขอดูแลแค่นาทีนี้จนสุดใจ ไม่มีพรุ่งนี้ รักเราจะมีเพียงวันนี้รออยู่ปล่อยวันพรุ่งนี้ให้ฟ้านำทางต่อไป หน้าที่ของฉันแค่เพียงรักเธอวันนี้ทั้งหัวใจ จะทำเวลาเท่าที่มี ให้เป็นความทรงจำจากวันนี้ Oh. หน้าที่ของฉันแค่เพียงรักเธอวันนี้ทั้งหัวใจ จะทำเวลาเท่าที่มี ให้เป็นความทรงจำจากวันนี้ ไม่มีพรุ่งนี้ รักเราจะมีเพียงวันนี้รออยู่ปล่อยวันพรุ่งนี้ ให้ฟ้านำทางต่อไป หน้าที่ของฉันแค่เพียงรักเธอวันนี้ทั้งหัวใจ จะทำเวลาเท่าที่มี ให้เป็นความทรงจำจากวันนี้ ถึงจน วันตาย
เย้
เย้
3 นาทีค่ะ เรียบร้อยถ่ายรูปไหมคะ
ขอบคุณครับ
3 นาทีอารีบถ่ายวีเจกลับเข้ามารีบถ่ายโอเคทีหน้าธรรมดาไม่มีอะไร
เดิม
ถ่ายรูปค่ะ
อุปสรรคที่พระความสุขของเราไว้ได้
อะไรอะไรเดี๋ยวก็เจ็บตัวอีกอ่ะ ไม่มียั้งนะครับไม่มียั้งนะครับวันนี้ ครับผม
Thank you thank you.
พี่เอกเขา
ใครมา
พรุ่งนี้ใช่ป่ะ ใช่เนี่ยค่ะเดี๋ยวเล็กจะ
ข้างหน้าเลยเหรอ
รีวิวให้ถ่ายคลิปไฟ
ติด อะไรบ้านน้ำท่วมเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วกำลังมาแล้ว
ออกคอลัมน์นี่มันมีแค่ทุกวันอาทิตย์อ่ะ
อ๋อ
มันออกมาแต่ไม่น่า
หล่อมาก
หล่อมาก
หล่อมากบอกหล่อ
เขา เฮ้ยรูปนี้ไปบ่อยนะ
เพราะเขาไปท่องอวกาศมา
แล้วแต่อารมณ์
อารมณ์นี้
อารมณ์นี้
Thank you thank you